สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบ นะครับ เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ สองคันเลยนะครับ คันแรกก็จะเป็น GLC สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น GLC สามร้อย อี Coupe นะครับ คันหนึ่งต้องไปส่งที่บ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปนะครับ อีกคันหนึ่งรับที่โชว์รูมนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการส่งมอบรถ สองคันใน หนึ่ง วัน แล้วก็มีเลิกตอนเช้าพร้อมกันด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ รถมาถึงที่หน้าโรงงานลูกค้าแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้รอเลิกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ข้างในโรงงานนะครับ รถมาถึงแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ลงมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์คุณน้ำกับคุณมาร์คนะครับ ก็วันนี้เอารถมาส่งนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เป็น GLC สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ว่าที่คุณน้ำเลือกเป็นคันนี้ชอบอะไรของรถคันนี้
喜欢什么？
ชอบสวยดูดูแลสวยอ่ามีเพื่อนใช้ใช้ผู้ใช้ดี
สวย ครับ
อ่าสวยๆไม่ใหญ่เท่าไหร่เออ
ใช่
อยู่ที่มอง
ขับรถแล้วสบาย
อ่าคัน
อ่าจอดรถไม่ยาก
จอดรถไม่ยากเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้คันนี้อยู่
ทำไมอ่ะ
อ่าที่นี่ <laughs> จอดรถยาก
ใช้ S-Class อยู่เนาะ
อ่า
แล้วก็เคยซื้อ
ใช่
อี สองร้อย เอ็น จี ที
ใช่
ซื้อกับผม สิบ ปีแล้ว
ใช่ค่ะเออรถตู้เป็นอีก
ใช่ใช่
<laughs> รถตู้เบนซ์อีกคันหนึ่ง
เออ
เออ
แต่คันนี้ไม่ได้ซื้อกับผมนะ
ซื้อ เออ
<laughs> เออ
<laughs>
next time อ่ะ จีเอส
อ่ะ
สามห้าสองอยากสมัยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวคันต่อไปจะซื้อ
ต่อไป
อ่า
จี แอล เอส
ใช่ค่ะ
เอ่อ
ครับ
อ่าเอ่อที่นี่ช่วยเยอะบริการดีใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
ราคาไม่แพงด้วย
ครับ
เออ
อืมทุกอย่างเอ่อมีไหนมีปัญหาถามเร็วๆช่วยโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ของของคุณน้ำนี่ทำขายเกี่ยวกับอะไรนะครับ
รถเกี่ยวอะไรค่ะ
รถเกี่ยวข้าว
อ่าข้างคาเซ็ต
อะไร
ขายขายอะไหล่ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็มี
มีเครื่องอันฟังเออ
เครื่องอัดฟาง
ใช่ค่ะ
มีแต่ยา
มีตาย่า
ตัดหญ้า
ส่งอาหาร
ใช่ค่ะเครื่องส่งอาหารเออ
อ๋อ มีเกี่ยวกับการเกษตร เครื่องจักรการเกษตรทั้งหมดเลย
ใช
ใช่ค่ะ
่
มีตัวแทนทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
ลูกค้าเอ่ออยู่ที่กาญจนบุรีอีสานราชบุรีเยอะๆ
อ๋อ อีสาน
เออ
ครับ
ส่วนมากใช้รถเป็น
อ่า ลูกลูกค้าส่วนมากก็ใช้รถ benz ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า เวลาขับไปหาลูกค้าก็ขับรถ benz ไปสบายกว่า
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
แล้วแล้วถ้าลูกค้าคนอื่นเขาสนใจรถ benz เนี่ยแนะนำมาซื้อกับผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
<laughs> บริการดีเนาะ
<laughs> บริการดีแต่บ
ดีดีดี
<laughs>
ริการดีรู้จักหลายปีแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะใช่ใช่
ครับผม
เออ
โอเค
ช่วยทุกอย่าง
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ เห็นรถแล้วถูกใจเนาะ
ถูกใจค่ะ
สวย
สวยสวย
สวยสวย
ลูกสาวชอบด้วย
สวยมาก ใช่
ใช่รถสอชอบที่รถที่อะไรนะ
เลยเลยมา จี เอส
เออ <laughs> ไม่ชอบนี่แล้ว
<laughs> ได้ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็มีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอดนะครับ
ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่โชว์รูมนะครับ ไปส่ง GLC สามร้อย อี Coupe อีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โชว์รูมครับ สำหรับคันที่สองนะครับ คันที่สองของวันนี้นะฮะก็จะเป็น GLC สามร้อย อี ครับ Coupe นะครับ ให้ดูนะครับ สวยๆ แล้วแม็ก ภายในนะครับ คันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ภายในจะเป็นสีดำ นี่ครับเบาะหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> คูเป้ก็จะเน้นแบบ ข้างหลังแบบเท่ๆสวยๆนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ รถคันนี้สีเทานะครับ แต่ว่าจะเป็นออกสีด้าน เพราะว่า คันนี้ลูกค้า ให้ผมแรปนะครับ แรปเป็นแรปใสใสแบบด้านนะครับ ก็จะได้อารมณ์แบบดุๆขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ มีบริการนะครับ ที่โชว์รูมมีบริการแรป ทั้งใสแล้วก็ด้านด้วยนะครับ มีทั้งสองแบบเลย นะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าชอบอะไรกับรถคันนี้นะครับ ถึงเลือกเป็นรุ่น GLC สามร้อย อี Coupe คันนี้นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ฝนนะครับ เอาก่อนอื่นเลยพี่ฝนกับ รู้จักกับผมได้ยังไงครับ
ก็ คุณเป็นพนักงานขายรถที่แนะนำแล้วก็ที่เข้าใจอะค่ะ
อ่าจริงๆแล้วพี่ฝนอ่ะซื้อรถ benz ไปสองคันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ซื้อกับผม
ซื้อใช่ค่ะ
<laughs> แต่ก็รู้จักกันเพราะว่า
ใช่
มีโอกาสได้ได้ช่วยแนะนำฟังก์ชันอะไรต่างๆ
ใช่ ก็ก็ประทับใจน้องไงที่แบบน้องอธิบายแล้วเราเข้าใจอะไรเงี้ยดูแลดีบริการดีค่ะ
ครับ ครับผมคันนี้ก็เลยแบบ
มาซื้อที่
มาอุดหนุน
ใช่
<laughs> แล้วชอบอะไรกับ GLC สามร้อย คันนี้ครับ
ก็เขามีวิวัฒนาการที่ใหม่ขึ้นรองรับกับ สิ่งใหม่ๆที่จะมาในอนาคตในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าสลับกับน้ำมัน
อ่า ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วเฮียเฮียเฮียเป็นคนชอบคันนี้
ครับ
เฮียเฮียชอบอะไรครับ
เนี่ยชอบอะไรคะนี่
อืมระบบสวนนี้ตู้เย็น
เออ
ออปชั่น
ชอบที่ว่ามันมีสองระบบ
เออส่วนระบบอ่ะซองเขาก็ดีด้วย
ใช่
ค่ะสวยด้วยรูปทรงสวยด้วยค่ะ
ครับผม
โฉมใหม่
แล้วแล้วคันนี้เฮียเป็นคน request เลยว่า จะ wrap ฟิล์มแบบนี้
ใช่เฮียเขาชอบแบบแนวด้าน
อ่า เท่เลยครับสวยเลยแล้ววันนี้เห็นรถแล้วเป็นไงครับถูกใจไหมครับ
ๆถูกใจมากถูกใจมากเลย
อืมโอเค
ได้ยังไงฝากให้ลูกค้าที่เขากำลังดู YouTube อยู่ ว่าแบบ ผมดูแลเป็นยังไงแนะนำมาซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยครับพี่ฝน
อ่าถ้าลูกค้าที่ตอนนี้ได้มีโอกาสได้ดู YouTube คลิปนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาดูแล้วก็น้องไก่บริการดีมากเราแล้วก็สามารถอธิบายในเรื่องข้อมูลของรถให้เราเข้าใจได้หมดทุกอย่าง ถ้ามีปัญหาน้องบริการต่อเนื่อง โดยที่ไม่ทิ้งเรา
ครับผม ครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฝนที่ให้โอกาสได้ดูแลครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็เป็น หนึ่งวันนะครับที่ส่งมอบรถสองคันนะครับก็อาจจะเป็นวันที่ยุ่งๆนิดนึงแต่มีความสุขนะครับทั้งเซลล์และก็ลูกค้านะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz นะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z นะครับ สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ แล้วก็มีรถเก่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากมา turn เป็น Mercedes-Benz คันใหม่ก็ add ไลน์นะครับส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้นะครับรับรองว่าจะช่วยให้คุณได้มาออกรถคันใหม่ได้ง่ายที่สุดนะครับก็จะหาราคาที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ